บ่าวอุบลได้กลับมาขับคันเดิมอีกแล้วครับพี่น้อง คันนี้ครับ 320 GC หรือที่บ่าวอุบลมักเอิ้นว่าเน็กเจน 4 สูบ เป็นหยังบ่าวอุบลคือเอิ้นว่าเน็กเจน 4 สูบเนาะพี่น้อง FC บางคนเพิ่นว่ามันไม่ใช่เน็กเจนนะครับ มันคือ GC นะ แต่บ่าวอุบลเอิ้นจังซั่นเพราะว่าลักษณะของบอดี้เขา มันเป็นบอดี้ของเจ้าเน็กเจนเนาะ ก็เลยติดปากเอิ้นจังซั่นนะ ถ้าเอิ้นบ่ถูกเรียกบ่ถูกก็ต้องขออภัยครับ <coughs> หลังจากที่บ่าวอุบลนะครับได้ไปขับ 336 เพราะว่ามีการสับเปลี่ยนตำแหน่งกันเมื่อก่อนนะครับ ก็หมดงานหินแล้ว หมดงานรถใหญ่นะครับพี่น้อง บ่าวอุบลก็เลยบ่ค่อยมีงานนะครับ เมื่อมีรถใหม่เข้ามานะครับ ทางบริษัทได้ออกรถใหม่มาครับ โคมัตสึนะครับ ว่างๆจะไปถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ โคมัตสึ 210 แต่บ่าวอุบลบ่ได้ขับนะครับ บ่ได้ขึ้นขับรถใหม่คือเขาครับผม อาจจะด้วยเหตุผลอันใดก็บ่สามารถทราบได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้บริหารนะครับผม ก็เลยแต่มาขับรถเก่าครับ คันที่เคยขับนี่แหละฮะ แต่ก็บ่ได้คิดน้อยใจนะครับ ถึงบ่าวอุบลจะอยู่มานานก็แล้วแต่นะครับ ก็เป็นการตัดสินใจของผู้บริหาร เราก็ต้องให้เกียรติเขา ให้อำนาจในการตัดสินใจเขาเนาะ ต้องเคารพในการตัดสินใจของเขานะครับ ถึงจะรู้สึกนิดๆว่าเป็นหยังคือบ่ได้ขับก็ธรรมดาครับนะ เราก็แค่พนักงานเนาะ มีสิทธิ์แค่ขับ เขาให้ขับคันไหนก็ขับครับ อ่ะ บ่เป็นหยังหรอกเนาะพี่น้อง บ่าวอุบลขับได้เบิดนั่นแหละ ขอแต่ให้รถมันสมบูรณ์ แต่คันนี้ก็ยังบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดครับ มันเป็นรถ <coughs> ที่ค่อนข้างจะหลายชั่วโมงเลยพี่น้อง เกือบ 10,000 ชั่วโมงแล้วครับ เพราะว่าผ่านศึกมานานครับ กว่าจะมาถึงบ่าวอุบลก็ผ่านไปถึง 5,000 6,000 ชั่วโมงแล้วครับ บ่าวอุบลก็มาต่อมือเขาอีกเทื่อนึง ตั้งแต่ขับรถมาก็บ่เคยได้บายป้ายแดงนำเขาจักเทื่อดอกครับเนาะ ถึงจะขับมาโดนก็แล้วแต่ ความฝันของคนขับแมคโครนะครับ เชื่อว่าทุกคนก็หวังดีอยากจะขับรถใหม่นะครับ แต่บ่ได้ขับก็บ่เป็นหยังครับ ได้ขับรถเก่านี่ละ ขอให้มีงานเนาะพี่น้อง รถบ่เสีย รถบ่พัง มีงานให้เฮ็ดนะครับ พร้อมที่จะสู้ พร้อมที่จะแสดงฝีมือครับ บ่ว่าจะเป็นงานยากงานง่าย บ่าวอุบลบ่สนนะครับ เฮ็ดได้เบิดนั่นละ งานยากบ่ย้านเด้พี่น้อง ย้านแต่งานลำบาก ไอ้อันตรายนั่นล่ะครับผม ฝากพี่น้องติดตามคือเก่าเลยนะครับ เดี๋ยวได้ขับรถ <coughs> ช่วงนี้ก็เป็นไข้ครับ ตั้งแต่โควิดเข้ามานี่ พอได้เป็นไข้แล้วเซายากครับ เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหาย หายแล้วก็ยังคันคอไออยู่จั่งซั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ รักษาสุขภาพนะครับ ถึงจะเป็นหน้าร้อน แต่ฝนก็มาครับพี่น้อง เบิ่งว่า มืดตึ๊บเลยครับ นี่เดือนมีนานะครับ จังหวัดระยองนี่ฝนตกได้ทุกเดือนนะครับ สงกรานต์ยังตกนะครับ ดูแลสุขภาพกันนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆนะครับ ถ้าเกิดได้ทำงานเจอสถานการณ์ต่างๆ นึกได้ นึกคอนเทนต์ออกก็จะถ่ายมาให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ภาพอาจจะสั่นไหว ถ้าเบิ่งแล้วลายตาต้องขออภัยครับ เดี๋ยวจะอัปเดตอยู่ภายในบ่กี่เดือนนี่ละ อัปเดตโทรศัพท์ใหม่อยู่ครับ รองบก่อนครับพี่น้อง งบบ่ค่อยมีครับ ยากจนนะพี่น้อง เดี๋ยวรอมีงบจากรายได้จากการทำคลิปก็เดี๋ยวจะเอาไปพัฒนาอุปกรณ์ในการทำช่องไปครับ ฝากพี่น้องครับ ผลักดันให้บ่าวอุบลนะครับ ชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะ ให้บ่าวอุบลได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากนะครับผม ติดตามเลยเด้อ